สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ สวัสดีแฟนคลับ แฟนมวยอีกครั้งครับผมนะครับแฟนสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องกัมพูเชีย สวัสดีพี่น้องจากพม่านะครับนะครับผมนะวันนี้นะครับEP นี้นะครับคลิปนี้นะครับผมวันนี้นะครับแซมมี่เองนะครับมีคู่มวยนะครับให้พูดถึงอีกแล้วนะครับ ให้ได้วิเคราะห์นะครับก่อนเกมนะครับ มวยคู่นี้ก่อนเกมนะครับเป็นมวยสำคัญทั้ง คู่ผู้คนในการติดตามทั้งพี่น้องกัมพูชานะครับแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเราก็คือประเทศพม่านะครับ คู่นี้เป็นนักชกระหว่างประเทศกัมพูชา พบกับประเทศพม่านะครับ ทั้งคู่เคยชกกันมาแล้วนะครับ ทั้งคู่เคยชกกันในมหกรรมซีเกมนะครับ นั่นก็คือนะครับขอพูดถึงนักชกกัมพูชาก็คือไม่เป็นใครเป็นใครไปไม่ได้นะครับเนาะจะเป็นพี่พรหมชำนาญนะครับผมพรหมชำนาญนะครับ พบกับนักชกพม่าครับตุนตุนมินนะครับ ผมเป็นมวยใหญ่นะครับ เป็นมวยใหญ่นะครับเป็นมวยกลับมารีแมตช์กันอีกครั้งนะครับ กลับมารีแมตช์ในรูปแบบเป็นมวยอาชีพนะครับ เป็นกุนขแมร์นะครับผมนะคู่นี้นะครับ ในส่วนตัวของ Sammy พูดถึงนะครับ ก็เคยเห็นชกในมหกรรมซีเกมนะครับ ในมหกรรมซีเกมนั้นเป็นทางด้านพี่ผมชำนาญนั้นเป็นผู้ชนะแล้วก็ได้เหรียญทองไปนะครับนะในน้ำหนัก 80 กิโลกรัมนะครับผมนะ ก็ตุนตุนมินก็สงสัยนะครับนะสงสัยนะครับก็ไม่อาจจะสงสัยนะครับว่าตัวเองไม่แพ้นะครับ ก็ครั้งนี้ได้กลับมารีแมตช์ครับเป็นครั้งที่สองนะครับ แต่เป็นในคนละรูปแบบเป็นรูปแบบมวยอาชีพนะครับตุนตุนมินได้ต่อยในรูปแบบมวยอาชีพแล้วนะครับ ครับในมุมมองของผมคู่นี้นะครับมาผมคิดว่านะ เป็นคู่มวยที่มวยใหญ่นะรูปร่างดีนะครับผมแต่ในความคิดผมนั้นคู่นี้เปอร์เซ็นต์สนุกสนุกแน่นอนนะครับ แต่ถ้าจะพูดถึง ผมยังคิดว่าพี่พรหมชำนาญนั้นยังได้เปรียบนะครับ ได้เปรียบอยู่มากเลยแหละอ่ะเพราะว่าพี่พรหมชำนาญนั้นไฟต์ก่อนนั้นก็ชนะนักชกจากพม่ามาอีกนะครับโอ้ไฟต์นี้ก็เจอกับนักชกจากประเทศพม่าด้วยนะครับนะครั้งนี้นะครับประเทศนะครับ ก็หวังมาแก้มือพี่พรหมชำนาญคือสงสัยในมหกรรมซีเกมนะครับ ครั้งนี้ก็มาสู้กันในรูปแบบมวยอาชีพนะครับ ในมุมมองของแซมมี่เองมองว่าอ่ะคู่นี้ก็ ก็สูสีนะครับ นี่ผมเห็นในซีเกมก็สูสีนะครับ แต่ก็ดูว่าในสายตาก็พี่พรหมชำนาญก็ชนะไปนิดนึงนะครับ มาก็เป็นพี่พรหมชำนาญชนะนะครับ คู่นี้น่าจะออกมานะครับ ผมก็ยังมองว่าความสนุกก็น่าจะสนุกนะครับ พี่น้องนะ น่าให้พี่น้องทุกคนก็ตั้งตารอนะครับ ผมว่าน่าจะให้การติดตามนะครับ คู่นี้เป็นอย่างดีแน่นอนนะครับ นี่ครับ วันนี้ผมก็มาให้ทัศนะคุยก่อนเกมนะครับ คุยก่อนเกมคู่นี้นะครับ จะออกมายังไงนะครับ คู่นี้ผมคิดว่าจะสู้กันที่หมัดนะครับ แล้วก็วงในก็จะเป็นพี่พรหมชำนาญได้เปรียบ วงในตีเข่า วงนอกก็เตะได้ดีด้วยนะครับ คู่นี้ภาษีนะครับ ภาษีก็จะไปทางพี่พรหมชำนาญอีกครั้งนะครับ มีโอกาสย้ำแค้นได้นะครับผมนะ มีโอกาสย้ำแค้นได้เป็นครั้งที่สองนะครับนะ แต่ถ้าตุนตุนมินนะครับ จะชนะก็มีโอกาสได้ มวยเราอะนะ มวยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อาจจะมีหมัดนะครับ เขาใช้หมัดได้ดีนะ ตุนตุนมินใช้หมัดได้ดีนะครับ ใช้หมัดได้ดี มีโอกาสด้วยกัน ไม่ใช่ไม่มีโอกาสนะครับนะ คู่นี้สิ่งที่ออกมานะครับ ในทัศนะผมยังมองว่าพี่พรหมชำนาญได้เปรียบนะครับ แต่มวยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ มวยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ พี่น้องจากพม่าก็น่าจะดูคู่นี้นะครับ สำคัญเหมือนกันนะครับ พี่น้องจากกัมพูชาก็ตั้งตารอเหมือนกันนะครับ แฟนคลับแฟนมวยนะครับ น่าจะเป็นไปอย่างนั้น เกมการชกก่อนเกมนะครับ ว่าอยากให้ ผมก็ให้ทัศนะประมาณนี้ ผมมีข้อมูลมา ได้เห็นข้อมูลมาก็ได้นำมาพูดในลักษณะนี้นะครับ อาจจะใช้อาวุธยาวๆ ยกแรกก็น่าจะไม่เป็นอะไรนะครับ ยก 2 3 น่าจะมันนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ ก็คนที่ตั้งตารอและติดตามก็คอยติดตามกันนะครับ เดี๋ยวหลังเกมนะครับ เรามาพูดคุยกันอีกว่าสิ่งที่ Sammy พูดไปนั้นมันจะถูกหรือไม่นะครับ ผิดผมก็ไม่ได้ว่าการันตี 100% นะครับนะ คือในทัศนะในอคติเราในมุมมองของผมเองนะครับนะ เดี๋ยวเจอกันนะครับ หลังเกมเรามาคุยกันอีกครั้งครับพี่น้องครับผมนะครับ สวัสดีครับ